ก้อยซอยสารพะเลสวัสดีจ้า มามื้อนี้ก้อยพากันมาเบิ่งงัว ล้อมคอกใหม่ คอกนั้นมันจืดเนาะ ไป ลบ ฮะ เหยียบดอกมันพันเด้อ ฮะ ฟาด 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 ขึ้น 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 ลุกขึ้น เอา เอา บ่ให้ขึ้น แม่ยังไปทางนั้นบี้ แม่นอนแล้วบัดนี้ ยุกิ <laughs> ยุกินอนก่อนหมู่แล้วบัดเนาะ ยุกิเนาะ เอ๊ะ อย่าสัดกันวะเนี่ย มันก็มอมแมมแท้ฮะ เหยียบถุงผ้าย้ายแล้วน่ะ ห่วย
ลบไปไหมไง
ยัง ยัง
ลบ ลบ